ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ รอลุ้นกันได้เลยมาโน่ตัดตัวหนนี้จะมีสถิตินำเข้าใหม่กี่คนกันแน่ โดยศึกฟุตบอล AFF Championship 2020 หรือรายการชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมปี 65 โดยทีมชาติไทยจะสลากอยู่ที่กลุ่ม A ร่วมกับทางทีมชาติสิงคโปร์ที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟิลิปปินส์เมียนมาและก็ติมอร์เลสเตในส่วนของทีมชาติไทยแต่งตั้งให้มาโน่ โพกิ้งกุนซือชาวบราซิลที่เคยผ่านประสบการณ์การคุมทัพไทยลีกมาอย่างโชกโชนเป็นกุนซือใหญ่ในครั้งนี้ แต่ที่ผ่านมากุนซือรายนี้ก็ออกตระเวนดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นมาอย่างต่อเนื่องนะฮะในเกมฟุตบอลลีกพร้อมกับมาร์กรายชื่อเอาไว้แล้วจำนวนกว่า 69 รายก่อนจะตัดตัวในรอบสุดท้ายนอกจากรายชื่อที่โลดแล่นอยู่ในลีกแล้วก็ยังมีกระแสข่าวมาว่าทีมชาติไทยจะเรียกผู้เล่นจากต่างแดนมาทำการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้เพื่อทวงบัลลังก์แชมป์กลับคืนมาหลายรายซึ่งอดีตที่ผ่านมาในการจัดการแข่งขันก่อนหน้านี้ 12 ครั้งไทยเคยเรียกใช้บริการผู้เล่นที่ค้าแข้งต่างแดนกลับมารับใช้ทีมชาติไทยสูงสุดถึง 6 คนในปี 2000 ที่ไทยคว้าแชมป์มาครองภายใต้การคุมทัพของปีเตอร์วิชกุนซือชาวอังกฤษโดย 6 รายในครั้งนั้นประกอบไปด้วย 1 นะฮะดุสิตเฉลิมแสนกองหลังจากสโมสรโมฮันบากันจากอินเดีย คนต่อมาก็จะเป็นนิเวศสิริวงศ์กองหลังจากสโมสรกอมบักยูไนเต็ดสิงคโปร์ ต่อมาก็จะเป็นโกวิทฝอยทองกองหลังสโมสร SV โบรฮอฟจากทางเยอรมัน ต่อมาก็จะเป็นสุรชัยจิระสิริโชติกองหลังจากสโมสรกอมบักยูไนเต็ดจากทางสิงคโปร์ ต่อมาก็จะเป็นธวัชชัยดำรงอ่อนตระกุลกองกลางจากสโมสร แซมบาวังจากทางสิงคโปร์และสุดท้ายซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกองหน้าจากสโมสรฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์จากอังกฤษ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบแรกฟุตบอล AFF Championship 2020 ของทีมชาติไทยก็จะแข่งขันในวันที่ 5 ธันวาคมพบติมอร์เลสเต้วันที่ 11 ธันวาคมพบเมียนมาวันที่ 14 ธันวาคมพบฟิลิปปินส์และวันที่ 18 ธันวาคมนั้นพบกับทางสิงคโปร์นั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คู่แข่ง AFF กลุ่มไทยบินสู่ยุโรป 19 แข้งซ้อมมื้อแรกในครั้งนี้ โดยทางอาเซียนฟุตบอลประกาศมาว่าเมียนมาบินสู่ยุโรปเริ่มซ้อมที่ตุรกี เตรียมจะดวลทีมชาติไทย AFF คัพ 2020 ในครั้งนี้ โดยนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมชาติเมียนมาได้บินถึงประเทศตุรกี เพื่อจะเริ่มเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในอีก1เดือนข้างหน้านี้ เตรียมจะลุยศึก AFF คัพ 2020 ในครั้งนี้ ซึ่งจะมีการแข่งขันกันขึ้นระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคม ปี 65 ที่ประเทศสิงคโปร์ เมียนมาอยู่ในกลุ่ม A ร่วมสายกับทางทีมชาติไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ผู้ชนะระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้จำเป็นจะต้องมีการเบียดลุ้นเข้ารอบมีคิวพบกับทางทีมชาติไทย ที่นำทีมมาโดยมาโน่ โพกิ้ง วันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งหัวหน้าโค้ชแอนโทนีเฮได้เรียก 19 ผู้เล่นเข้าสู่แคมป์โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นเมียวมินลัน พยอพโยรอง และก็โซอากา ส่วนกองหลังก็จะเป็นอองเนียงวิน เดวิดแทน ไฮชพโยวิน ซอเยตุน เนียงชาน วินโมจอ และก็เจมินทู ส่วนกองกลางก็จะเป็นเฮียงบูบู มองมองริน เมียวโกตุน ยันเนียงอู เนโมนาย นองมองวิน ส่วนกองหน้าก็จะเป็นทานแปง สวนลำมัง และก็กองเทนโซนะฮะ สำหรับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อ อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยได้รับข่าวดีจะได้2แข้งจากทางเจลีกญี่ปุ่นเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กันอีกด้วยทั้งแมสซี่เจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งจากทางคอนเซสโปรและก็ธีราทรบุญมาทันแบ็กจอมบุกจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยชนาธิปลั่นจะขอพาทีมชาติไทยทวงคืนแชมป์ AFF คัพในครั้งนี้ให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้ศึกทวงคืนแชมป์นะฮะต้องทำให้ได้สิครับทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บทเรียนการเดินหมากผิดของทางสมาคมฟุตบอลไทย โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ชุดดาวกระจาย ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกลูกหนังชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานในปี 2022 แบบทุลักทุเลนะฮะ ในฐานะ อันดับที่ 2 ที่มีคะแนนดีสุดในครั้งนี้ แม้จะโดนสบประมาทว่ายืมจมูกทีมอื่นหายใจ แต่เมื่อทำภารกิจลุล่วงตามเป้าหมาย ก็ต้องชื่นชม เพราะอย่างน้อยๆด้วยสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย ทั้งโปรแกรมลีกที่ดำเนินการแบบไม่มีหยุดยั้ง แถมต้องขาดขุนพลหลักมาหน้างานต้องเจอสภาพอากาศที่ติดลบ สนามแข่งขันที่ไม่ได้มาตรฐานที่สำคัญมีเวลาเตรียมทีมเพียงแค่ 5 วัน ต่อให้เอาเทวดามาคุมก็ยากที่จะเห็นการเล่นแบบเซ็กซี่ฟุตบอลในครั้งนี้ อย่าลืมนะว่านี่คือของจริง ไม่ใช่เกมใน PlayStation ที่จะเลือกนักเตะเก่งมาลงสนาม และก็หวังผลการแข่งขันได้ตามใจชอบ ตรงนี้ก็ต้องสู้ฮกคนหน้างาน เพื่อจะให้เขามีกำลังใจสู้กันต่อไป ซึ่งส่วนที่ควรตำหนิและไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกจนเกือบทำลูกหนังไทยนั้นขายขี้หน้าอีกครั้งโดยตั้งแต่บิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเข้ามาเป็นประมุขลูกหนังไทยก็ได้รับเสียงชื่นชมเรื่องการบริหารงานแบบยุคใหม่ภาพลักษณ์ที่สวยหรูแต่ผลงานของทีมฟุตบอลกลับล้มเหลวเกือบทุกทัวร์นาเมนต์ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลงานของทีมชาติไทยผลงานลุ่มดอนนะฮะคงหนีไม่พ้นการเปลี่ยนกุนซือเป็นว่าเล่นนั่นเอง เอาแค่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเดิมแผนงานแรกก็คือการสร้างทีมระยะยาวเพื่อผ่านไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายปี 2018 ที่ประเทศจีนจงได้ต่อด้วยเป้าหมายใหญ่ก็คือการคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมโตเกียวในปี 2020 ในครั้งนี้ ซึ่งในตอนนั้นมีการทาบทามมาดามเดียนะฮะวัฒนยาวงโอภาสีเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมและก็มีกุนซือคู่ใจเป็นโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนี่แหละครับโดยการเตรียมทีมตอนนั้นถือว่าดีมากไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมนักเตะจำนวน 30-40 คนมีการเก็บตัวเดินทางไปอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องทั้งในและก็ต่างประเทศแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนซึ่งเป้าหมายแรกในการคว้าตั๋วไปลุยแดนมังกรก็ได้สมใจอยากพร้อมการันตีความพร้อมด้วยการคว้าแชมป์ซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซียมาครองได้สำเร็จอีกนะ ทุกอย่างกำลังไปได้ดีแต่ทางสมาคมดันบ้าจี้ตามเสียงวิจารณ์แฟนบอลที่โจมตีโค้ชโย่งว่าทำทีมไม่มีระบบบ้างคว้าแชมป์เพราะฟลุกบ้างฉะนั้นจึงลากโซรันยาโควิชที่รับมือเป็นมือขวาของมิรวันปรายวัสกุนซือทีมชุดใหญ่ขึ้นมาเป็นกุนซือแทนและขยับโค้ชโย่งไปเป็นผู้ช่วยนอกจากนี้ยังแยกทางกับทางมาดามเดียเพื่อปรับโฉมการทำงานของทีมชาติไทยทุกชุดโดยทางสมาคมจะส่งเจ้าหน้าที่ของสมาคมไปรับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมแทนตามแบบสากลนั่นเอง ทว่าโซรันนั้นที่ไร้ประสบการณ์ในการทำหน้าที่เป็นกุนซือใหญ่และไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลไทยและนักเตะไทยพาทีมดิ่งลงเหวตกรอบแรกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนในปี 2018 แบบหมดรูปแพ้ทั้ง 3 นัด เมื่อไปต่อไม่ได้ก็ต้องกลับไปลากโค้ชโย่งกลับมาคุมทีมอีกรอบลุยศึกเอเชียนเกมที่อินโดนีเซียในปีเดียวกันแต่ถ้าว่าแก้วที่มันร้าวแล้วไม่นานก็คงแตกสุดท้ายทีมชาติไทยตกรอบแรกอีกหนจนกุนซือร่างอวบคนนี้ต้องไขก๊อกลาออกจากตำแหน่งไป ต่อมาทางสมาคมก็ได้อเล็กซานเดร์กามากุนซือมากฝีมือที่คุมทีมบุรีรัมย์ณเวลานี้ โดยเป้าหมายก็คือพาทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปี 2020 อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเจ้าภาพแต่ไทยต้องไปเล่นรอบคัดเลือกซึ่งทัพช้างศึกนั้นแพ้ต่อเพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญอย่างทางเวียดนามด้วยสกอร์ 4-0 ทำได้เพียงแค่รองแชมป์กลุ่มเท่านั้น แม้จะไม่ส่งผลกระทบต่อทีมเพราะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายแบบแบเบอร์แต่จิตใจของนักเตะมันแย่มากเลยนะเพราะเป็นการแพ้ให้กับคู่ปรับร่วมชาติแบบสู้ไม่ได้เลย หลังจากนั้นกาม่าก็ทิ้งสมาคมกลางทาง แล้วไปรับงานคุมทีมเมืองทองแบบสายฟ้าแลบชนิดที่แฟนบอลงงกันทั้งบาง เพราะก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีกลิ่นที่ทั้งคู่นั้นจะสวมคอนเวิร์สออกจากกันเลยนะ สุดท้ายแล้วเผือกร้อนมาตกอยู่ที่อากิระนิชิโนะกุนซือซามูไรที่มาพร้อมกับความคาดหวังสูง ที่ควบตำแหน่งกุนซือทีมชุดใหญ่และก็ทีมชุดแห่งอนาคตไปในตัว ซึ่งนิชิโนะแม้จะพาทีมตกรอบแรกซีเกมที่ฟิลิปปินส์พร้อมเหตุผลต่างๆนานามากมาย ทั้งโปรแกรมการแข่งขันคาบเกี่ยวกับทีมใหญ่ทำให้เวลาเตรียมทีมน้อย พร้อมชี้ว่าเป้าหมายใหญ่ที่แท้จริงก็คือศึกชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพต่างหากนะ โดยกุนซือเลือดบูชิโดไม่ได้โม้สามารถพาทีมทะลุผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ ก่อนจะจอดป้ายพาซาอุดิอาระเบียไปแบบฉิวเฉียด 1-0 ซึ่งเท่ากับว่าการเดิมพันของนิชิโนะได้ผล แต่เมื่อนิชิโนะแยกทางกับทางสมาคมตำแหน่งกุนซือก็ว่างลง และโปรแกรมสำคัญอย่างชิงแชมป์เอเชีย รุ่นไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกก็หวนเข้ามาทุกทีทำให้สมาคมเร่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีม จนถึงปัจจุบันนี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน แล้วก็ต้องรอลุ้นให้กำลังใจพวกเขากันด้วยกันแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ